กราบสวัสดีแฟนๆนะครับพบกับแอดมิน IKEDA นะครับวันนี้คราวที่แล้วพบกับแอดมิน Mr. DX ไปนะครับกับการแกะกล่องเป็นแชมป์ US วันนี้ เรา จะมาแกะกล่องเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งนะฮะไม่ให้เสียเวลาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เป็นเข็มขัด แชมป์โลก WWE นะฮะ เวอร์ชั่น ที่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันก็คือเส้นที่ตอนนี้ใครถือ Drew McIntyre ถืออยู่นะฮะ เปิดกล่องเปิดกล่อง แพ็คมาอย่างดี อุ้ย เห็นไหมเนี่ย แล้วนี่บอก ได้เลยว่านี่คือเข็มขัดเส้นแรกของผมนะฮะ ตั้งแต่ติดตามมวยปล้ำมา ห่อมาอย่างดีฮะ ว้าว เข็มขัดเว้ยเข็มขัด โอ้ยหนักใช้ได้นะ ของผมซื้อเป็นแบบว่า ตัว Replica นะฮะ เป็นตัว ที่ ราคาจับต้องได้ นะครับ ดูครับ นี่ข้างหน้าเขียนว่า WWE Championship Replica ว้าวตื่นเต้นจังเลยกับเข็มขัดเส้นแรก นะฮะถามว่าเส้นนี้มาได้ยังไงทำไมอยู่ดีๆถึงซื้อ ต้องโทษ Mr. DX นะฮะ เป็นคน ที่ทักมาในแชทของกลุ่มนะฮะ เข็มขัดราคามันถูกสินค้า Black Friday นะฮะ ก็เลยเอาไงดีว่ากู ซื้อซะเลย จัดมานะฮะในราคาเงินเยนก็ประมาณ3ถ้าเป็นเสร็จทุกอย่างคือ 38,000 กว่านะฮะ 38,000 กว่าเยนตีเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ 11,000 บาทโดยประมาณนะครับ ดู เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันไปเลย ว่าหน้าตา คือหน้าตามันก็เป็นเข็มขัดที่ดรูแม็กอินไทร์ถือแต่ว่านี่ไม่ใช่เข็มขัดแบบ เหมือนของแท้เขาเรียกว่าอะไรนะเสมือนจริง อย่างที่ Mr. DX บอกนะฮะ รูดไป เป็นซิป โอ้ดูครับ เฮ้ยเขามีนี่มาให้ด้วยอ่ะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือตัวสำรองใช่ไหม โฟกัสกล้องโฟกัส นี่ เหมือนเป็นเพชรคือไม่มันก็ไม่ใช่เพชรแท้หรอก นะมันดูกลวงๆเห็นไหม น่าจะเป็นตัวสำรองถ้าสมมติว่า ไอตัวบนเข็มขัดมันหลุดหรือยังไงเนี่ยเขาแถมมาให้2ถุงนะฮะ โฟกัสซิโอเคนี่นะฮะเขาแถมมาให้2ถุง เก็บไว้ดีแล้วก็ โยนไป ว้าว นี่คือสีหน้าของคนที่ คือเคยเห็นเข็มขัดนะครับของไอ้ replica เนี่ยเคยเห็นมาก่อนนะแต่ว่าไม่เคย เห็นในระดับที่แบบ ใกล้ขนาดนี้แล้วก็ จับต้องเองขนาดนี้ ยังไม่ดูนะฮะยังไม่ดูตอนนี้กำลังคว่ำมันอยู่แล้วเราก็กำลังจะแกะซอง แกะ ว้าว สังเกตใบหน้านะฮะ ยิ้มนะฮะตื่นเต้นครับ ฉีกก่อน ว้าว ห่ออย่างดี พร้อมหรือยังครับ โอ้ยตื่นเต้น และนี่คือเข็มขัดเส้นแรกของแอดมินIKEDA WWE World Heavyweight Champion พร้อมแล้วนะครับ1 2 3ว้าว นี่ก็ดูจากกล้องโอ้โห สวยมาก สวยมาก ขออนุญาตนะฮะ หันพลิกกลับมาดูด้วยตาของตัวเอง ว้าว โอ้โห สวยงาม สุดยอด ได้มาครอบครองแล้ว ทีนี้มาดู รายละเอียดของตัวเข็มขัดกันนะฮะ ด้านหน้านี่ตรงกลาง เมนเพจนะฮะเป็นตัวโลโก้ WWE เวอร์ชันปัจจุบันแล้วก็ ตรงนี้นะฮะ ก็จะ ติดเครื่องประดับ ซึ่งคุณภาพจะต่ำกว่า ของจริงอยู่แล้วแหละ แต่ก็ดูสวยงามนะ ดูครับดู นี่ ส่วนตรงนี้นะฮะด้านล่างสีดำๆก็เป็นหนังนะฮะ โอ้โห World Heavyweight Champion แชมป์โลก มาดู side plate ข้างล่างข้างๆนี้บ้างเป็นโลโก้ WWE เช่นกัน ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ แต่เขาว่ากันว่าไม่ได้เปลี่ยนจากข้างหน้าเขาให้เปลี่ยนจากข้างหลังนะครับ ถ้าอย่างที่เราเห็นกันในทีวีนะฮะเข็มขัดเส้นของจริงนี่เขาจะเปลี่ยนกันข้างหน้า แต่ว่าของ อันนี้เป็น ของเสมือนจริงที่ เปลี่ยน ตัว side plate ที่ด้านหลังเอามาดูอีกฝั่งนึง นี่ก็ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ อันนี้หมุนไม่ได้นะหมุนไม่ได้นะ อย่าไปหมุนนะ โอเค เป็นโลโก้ WWE สองข้างนะครับทั้ง side plate สองข้างเลย ตรงกลาง สวยจริงๆ ไอตัว plate เนี่ยมันจะบางกว่านะครับบางกว่าของจริงมากนะครับ แต่ถามว่าหนักไหมหนักอยู่เหมือนกันนะประมาณถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นเขาบอกว่า2 กิโล ทีนี้มาดู นี่ตรงนี้ที่ติดนะฮะ ที่ติดเข็มขัด ส่วนตรงนี้ก็จะมีโลโก้ WWE แต่ชอบหนังมันนะ ก็พอมีคุณภาพอยู่ <laughs> โอเค นี่ก็โลโก้ WWE ทีนี้มาดูด้านหลังของเข็มขัดบ้างมา ด้านหลังนะฮะตรง main plate นะฮะ จะมีเขียนว่า Official Authentic Replica Championship Title Made in China shop.wwe.com โอเค นะครับถือว่าเป็นของลิขสิทธิ์แท้นะครับจาก WWE ส่วนอันนี้เป็นน็อตนะครับ เอาไว้ไข ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ ได้หนังชนิดพิเศษหรือแบบไปสั่งทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ถอดตัวเพลทออกมา โดยการขันน็อต พวกนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ side plate นะครับถ้าใครมี side plate ของซูเปอร์สตาร์ ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงเดี๋ยวนะ อ๋อ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับตรงนี้1งานตรงนี้1งานนะครับ มันโฟกัสไหมเนี่ยโอเค นะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันก็น่าจะเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับ side plate ที่ใครต้องการจะเปลี่ยน ส่วนนี้ก็เป็นที่ติดนะฮะ ยึดติด เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ รับชม เข็มขัด WWE เวอร์ชันปัจจุบันนะครับเป็นตัวเวอร์ชัน2014 อาจจะรีวิวได้ไม่ครบถ้วนเพราะว่าก็ไม่ได้สันทัดเรื่อง ตัวรายละเอียด detail ของเข็มขัด มากเท่าไหร่นะฮะก็เข็มขัดเส้นนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับในรายละเอียดตัว Replica สวยไหมล่ะ สวยนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะ มีแค่นี้แหละนะครับที่เรามา unboxing เข็มขัดก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง WTF Wrestling Tabloid Foundation แล้วก็ฝากติดตามเพจนะครับ WTF Wrestling Tabloid Foundation นะครับเพจที่รายงานข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย สวัสดีจ้า